วิเคราะห์บอลเต็งสายลุย by แนท กระโทก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เดือนมกราคมครับ ทีมงานจัดให้ในหมู่บ้านเช่นเคย ราซินเดซันตันเดพบบาร์เซโลนาเวลาตีสามตรง ปีใหม่นี้จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับทั้งปีเลย ก็เป็นกิจกรรมพิเศษต้อนรับปีใหม่นะครับของรางวัล ตอนนี้มีเงินสดมี ไอโฟน สิบเจ็ด มี AirPods มีลำโพงบลูทูธนาฬิกาสมาร์ทวอชและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่มาเป็นสมาชิกทีมงานเดียวกันกับแนท กระโทก แจกหนักจัดเต็มแน่นอนครับ ย้ำอีกครั้งครับ แจกกันทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่ แอท เค ยู เก้าเก้าเก้า นะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมแจกกันทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้อนรับปีใหม่ เอาละครับสำหรับวันนี้ หนึ่ง คู่เน้นๆข้อมูลเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว รายการโกปาเดลเรตัวนี้หรือตัวอื่นๆ จัดให้ในหมู่บ้านเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวที่มั่นใจว่าทำกำไรได้ ก็สามารถกดรับในลิงก์ได้เลย และดูบอลฟรีกับแนท กระโทกทั้งฤดูกาลได้ด้วยนะครับ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนแน่นอนครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมในลิงก์ได้เลย เอาละครับ ข้อมูลเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยไปลุยกันเลยครับ เรื่องตารางคะแนนและลำดับ ถ้ามองที่ภาพรวมของตารางคะแนนตอนนี้ ต้องบอกเลยว่า สอง ทีมนี้อยู่กันคนละอารมณ์ครับ เริ่มที่ฝั่งราซิน ผลงานในลีกช่วงหลังต้องใช้คำว่าสะดุดต่อเนื่อง ห้า นัดหลังสุดในลีกเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียว เสมอหลายครั้ง และล่าสุดแพ้เรียวซาราโกซาคาบ้าน สองสาม ทำให้คะแนนยังไม่ขยับขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น สถานการณ์แบบนี้ส่งผลโดยตรงต่ออันดับในตาราง เพราะแต้มที่ควรได้กลับหลุดมือไปบ่อยทำให้ราซินยังต้องลุ้นหนักในโซนกลางตาราง และยังไม่ปลอดภัยนักถ้ามองยาวๆ ในทางกลับกันมาดูฝั่งบาซ่า ต้องบอกว่าฟอร์มแรงแบบชัดเจนมาก ทั้งในลีกและบอลถ้วย เก็บชัยชนะต่อเนื่อง ไล่ตั้งแต่ชนะเอสปันยอล วิลลาเรียล แอตเลติกบิลบาวแบบขาดลอย และล่าสุดกดเรียลมาดริด สามต่อสอง ในซูเปอร์คัพ ผลลัพธ์แบบนี้ทำให้บาซ่าขยับอันดับขึ้นอย่างมั่นคง คะแนนไล่บี้กลุ่มหัวตาราง และสร้างโมเมนตัมความมั่นใจได้เต็มที่ ถ้ามองจากตารางคะแนนล้วนๆ บาซ่าคือทีมที่กำลังขึ้น ส่วนราซินคือทีมที่ต้องระวังคะแนนหล่น เกมนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มในสนามเลินแต่เป็นเรื่องของแรงกดดันจากอันดับในตาราง บาซ่าลงเล่นด้วยเป้าหมายรักษามาตรฐานทีมลุ้นแชมป์ ขณะที่ราซินต้องเล่นเพื่อทุกแต้ม เพราะอันดับในลีกไม่เปิดโอกาสให้พลาดง่ายๆอีกแล้ว สรุปจากตารางคะแนนและลำดับตอนนี้ เกมนี้บาซ่าเหนือกว่าชัดเจน ทั้งผลงาน ความมั่นใจ และสถานการณ์ในลีก แต่ราซินก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสู้สุดใจเพื่อแต้มสำคัญของตัวเองครับ สถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีม ก่อนเกมนี้ เรามาไล่ดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันก่อน บอกเลยว่าภาพรวมแตกต่างกันชัดเจนครับ เริ่มที่ฝั่งราซิน ห้า เกมหลังสุดของราซินต้องบอกว่าหนักไปทางเสมอ แพ้เรอัลซาราโกซาสองต่อสาม เสมอเรอัลบายาโดลิดหนึ่งต่อหนึ่ง เสมอ เอส ดี อูเอสกาหนึ่งต่อหนึ่ง ชนะบียาเรอัลสองต่อหนึ่ง ในบอลถ้วย โกปาเดลเร เสมอเลกาเนสหนึ่งต่อหนึ่ง สรุปคือชนะหนึ่ง เสมอสาม แพ้หนึ่ง ยิงประตูได้ต่อเนื่องก็จริง แต่ปัญหาใหญ่คือปิดเกมไม่ค่อยลง เกมรับเสียประตูแทบทุกนัดทำให้แต้มหลุดมือบ่อยมาก มาดูฝั่งบาซ่ากันบ้าง บอกเลยว่าฟอร์มช่วงนี้กำลังเข้าฝักแบบสุดๆ ชนะเรอัลมาดริดสามต่อสอง ซุปเปอร์คัพ ชนะแอตเลติกบิลเบาห้าต่อศูนย์ ชนะเอสปันยอลสองต่อศูนย์ ชนะบียาเรอัลสองต่อศูนย์ ชนะกัวดาลาฮาราสองต่อศูนย์ โกปาเดลเร ผลงานชนะรวด ห้า นัดติด ที่สำคัญคือไม่เสียประตูถึง สี่ จาก ห้า เกม เกมรุกคม เกมรับแน่น ความมั่นใจมาเต็มทุกตำแหน่ง สรุปภาพรวมฟอร์มราซิน เกมสู้ได้ แต่จังหวะสุดท้ายยังไม่เด็ด บาซ่า ฟอร์มแรงต่อเนื่อง มั่นใจ เกมรุกไหลลื่น เกมรับโคตรนิ่ง ถ้าวัดกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ต้องบอกตรงๆว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่าชัดเจน แต่ฟุตบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ราซิ่งเองก็มีทีเด็ดในบ้านเหมือนกัน เกมนี้บอกเลย มีลุ้นสนุกแน่นอนครับ วิเคราะห์แผนทีม and รายชื่อตัวผู้เล่นก่อนเกมนี้ บอกเลยว่าคู่ระหว่างเรซิ่งกับบาซ่า ถ้ามองที่แผนการเล่นและตัวผู้เล่น ต้องบอกว่าภาพออกมาชัดเจนมากครับ ฝั่งราซิน สี่ สอง สาม หนึ่ง เริ่มกันที่เจ้าบ้านเรซิ่งซานตันเดอร์ เกมนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นเกมรับเป็นหลัก แล้วรอสวนกลับเร็ว แดนหลังยืนคุมพื้นที่ต่ำ ใช้เซนเตอร์กับฟูลแบ็กช่วยกันปิดพื้นที่ด้านข้าง คู่กลางอย่างเก๊กับคานาเลส รับหน้าที่ตัดเกม และคุมจังหวะไม่ให้บาซ่าขึ้นเกมง่าย เกมรุกฝากความหวังไว้ที่วิเซนเต้และซาลินัส ที่ต้องใช้ความเร็วโจมตีพื้นที่ด้านหลังแนวรับ หัวใจสำคัญของซานตันเดอร์เกมนี้คือ รับให้แน่น อดทนให้ได้ และหวังจังหวะสวนกลับแบบเน้นๆ ฝั่งบาซ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง มาดูฝั่งบาร์เซโลนากันบ้าง เกมนี้ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน แต่รูปเกมต่างกันชัดเจนครับ แดนกลางนำโดยแฟรงกี้เดยง คุมจังหวะเกม เชื่อมบอลจากหลังไปหน้า ตัวรุก สาม คน ลามีนยามาล เพทรี ราฟินยา เติมเกมรุกแบบหลากหลาย ทั้งเจาะกลางและริมเส้น หน้าเป้าเป็นลิวันดอฟสกี้ที่พร้อมจบสกอร์ทุกจังหวะในกรอบเขตโทษ แนวรับมีคุนเด้และคูบาซี่ คอยดันลายสูงเพื่อบีบพื้นที่ตั้งแต่แดนกลาง แผนของบาซ่าชัดมาก ครองบอล บุกกดดันต่อเนื่อง และพยายามปิดเกมให้เร็ว จุดชี้ขาดของเกม เกมนี้จะวัดกันตรงไหน ถ้าซานตันเดอร์โดนบาซ่าบุกเร็วตั้งแต่ต้น เกมอาจหลุดได้ง่าย แต่ถ้ายื้อเกมไว้ได้ บาซ่าอาจเริ่มอึดอัด และเปิดช่องให้โดนสวนกลับ บทสรุป สรุปแล้วเกมนี้เป็นศึกของเกมรับและความอดทนของซานตันเดอร์ปะทะเกมรุกและคุณภาพนักเตะของบาร์เซโลนา ใครคุมจังหวะเกมได้ก่อน มีโอกาสคว้าชัยไปครองครับ มาในช่วงบทสรุปก่อนเกมคู่นี้ครับ ราซินเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาซ่า ถ้ามองจากภาพรวมต้องบอกเลยว่านี่คือเกมที่คุณภาพต่างกันพอสมควร ฝั่งเจ้าบ้านเรซิ่งซานตันเดผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะได้แค่นัดเดียว ที่เหลือเสมอถึง สาม เกม และแพ้ หนึ่ง จุดที่เห็นชัดคือเกมรับยังมีปัญหาเสียประตูแทบทุกนัด แม้จะสู้ได้ดีในบางช่วง แต่ความสม่ำเสมอยังเป็นคำถามใหญ่ ขณะที่ฝั่งบาร์เซโลนาต้องบอกว่าฟอร์มกำลังเข้าฝัก ชนะรวดในทุกรายการ ห้า นัดติด ยิงรวมเป็นกอบเป็นกำ และที่สำคัญคือเสียประตูน้อยมาก เกมใหญ่ก็เอาอยู่ เกมเล็กก็ไม่พลาด เมื่อดูจากแผนการเล่น บาร์ซ่ายังยึด สี่ สอง สาม หนึ่ง ครองบอล เน้นเกมรุกจากริมเส้น มีทั้งความเร็ว ความคม และการเข้าทำที่หลากหลาย ส่วนซานตันเดน่าจะถอยต่ำ รอจังหวะสวนกลับเป็นหลัก สรุปภาพรวมเกมนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด บาร์เซโลนาเหนือกว่าชัดเจน ทั้งคุณภาพนักเตะ ฟอร์มการเล่น และความมั่นใจ เรซิ่งซานตันเดต้องเล่นแบบรัดกุมที่สุด และหวังปาฏิหาริย์ในบ้านเท่านั้น เกมนี้วัดกันที่ความเด็ดขาด ถ้าบาร์ซ่าจบสกอร์คมตั้งแต่ต้นเกม มีโอกาสสูงที่เกมจะไหลไปตามแผนของทีมเยือนครับ สาม เรื่องต้องรู้ก่อนเกม ก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้น มีอยู่ สาม เรื่องสำคัญที่แฟนบอลต้องรู้ เพราะมันอาจเป็นตัวตัดสินรูปเกมตั้งแต่นาทีแรก เรื่องที่ หนึ่ง ฟอร์มสวนทางกันชัดเจน ถ้ามองที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ต้องบอกว่าภาพมันต่างกันพอสมควรครับ ฝั่งราซินเกมลีกหนัก เสมอเยอะ แพ้ก็มี เกมรุกยังไม่สม่ำเสมอ แต่ฝั่งบาซ่าชนะต่อเนื่อง ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะเกมใหญ่ที่ไม่เคยกลัวใคร จุดนี้ทำให้โมเมนตัมก่อนเกมเทไปทางทีมเยือนแบบชัดเจน เรื่องที่ สอง แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกัน แต่คุณภาพต่าง ทั้ง สอง ทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันก็จริง แต่ความแตกต่างอยู่ที่รายละเอียดในสนาม ราซินจะเน้นเกมรับแน่น รอสวน ใช้บอลยาวและลูกตั้งเตะเป็นอาวุธ ขณะที่บาซ่าครองบอลเดินเกมจากแดนกลาง ใช้ความเร็วริมเส้น และการเข้าทำหลายมิติ เกมนี้ถ้าราซินรับลึกเกินไป มีโอกาสโดนกดจนหายใจไม่ออก เรื่องที่ สาม ตัวชี้ชะตาอยู่ที่แนวรุกบาซ่ากับวินัยเกมรับเจ้าบ้าน ชื่อชั้นนักเตะต้องยอมรับว่าบาซ่าเหนือกว่าแทบทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมหรือหน้าเป้าที่จบสกอร์ได้ คำถามคือ แนวรับของราซินจะต้านได้นานแค่ไหน ถ้าเสียประตูเร็วเกมอาจไหลยาวทันที แต่ถ้ายื้อได้ถึงครึ่งแรกเกมจะเปิดสนุกและมีลุ้นพลิก สรุปง่ายๆ เกมนี้วัดกันที่จังหวะและความเด็ดขาด บาซ่ามาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ส่วนราซินต้องเล่นให้รัดกุมที่สุด ถ้าอยากมีแต้มติดมือ เกมนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เพื่อนๆมองกันแบบไหนครับกับคู่นี้ให้พิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และแคปหน้าจอส่งให้ทีมงานเพื่อรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากเราได้เลยครับ แล้วก็ดูบอลฟรีกับแนทกระโทกทั้งฤดูกาลได้ด้วยนะครับ ดูแบบลิขสิทธิ์แท้ สามารถสอบถามรายละเอียดในลิงก์ได้เช่นกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คู่หน้าครับทุกคนกับบอลเน้นหนึ่งคู่กับแนทกระโทก